สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรวิน วันนี้ผมมาจะจะมาเทศเกี่ยวกับสิ่งที่ได้รู้ในการบวชที่นครสวรรค์และที่คฤสติ สิ่งที่ได้ทำในการบวชครั้งนี้ คือได้ทำกิจกรรมที่นครสวรรค์ มีทั้งการเดินจงกรม นั่งสมาธิหลาย ๆ รูปแบบ เช่น การยืน การนั่ง การนอน และการเดินครับ ทั้งหมดนี้ ก็จะมีวิธีการทำสมาธิแบบเดียวกัน เราจะต้องรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดเราไม่รู้สึกตัวก็เท่ากับว่าเราจะไม่ได้ผลจากการนั่งสมาธิของเราในครั้งนี้ครับ แล้วก็ได้ทำข้อวัดตอนเย็นก็คือการที่เราจะต้องกวาดถนนต่างๆครับ แล้วก็มีสิ่งใหม่ ๆ ที่ได้ทำ เช่น การนอนคนเดียว และทำทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด เช่น ในการทำชีวิตประจำวัน ตื่นมาพับผ้าห่ม เก็บที่นอนอย่างนี้ครับ สิ่งที่ได้สิ่งที่ควรไปปรับปรุงในการ บวชครั้งนี้นะครับ คือการนั่งสมาธิให้มีสติรู้ตัวไม่เผลอไปให้มากกว่านี้ครับ ถ้าเกิดมีสติเราก็จะรู้ ตอนนี้เราร้อน เราก็ให้รู้ว่าเราร้อน เราเก่งก็ให้รู้ว่าเราเก่ง แล้วก็ วิธีการที่ผมจะอยู่สติกับตัวเองก็คือการนับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยไปเรื่อยๆครับ ข้อที่สามสิ่งที่นำไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวัน คือการนั่งสมาธิปฏิบัติตนให้เรียบร้อย สงบอยู่กับตัวเองตลอดเวลาครับ การสงบเช่นมีสติในตอนที่เราทำกิจวัตรประจำวัน ตอนล้างจาน ตอนกวาดบ้าน เช่นตอนกวาดบ้านเราก็จะต้องรู้ว่าเรากวาดตรงนี้ไปแล้ว เรายังไม่ได้กวาดตรงนู้นครับ สิ่งที่เป็นปัญหาของผมในการบวชครั้งนี้คือ มี สติในตอนที่มีสตินั้น เราก็เผลอไป มองเพื่อนข้างๆ หรือ ไปดูข้างนอกครับ ในการทำอย่างนี้นี่ก็จะทำให้เรามีสติน้อยลง ในการกลับมาของผมก็จะใช้ในการ พอเรานึกออกเราก็จะนับหนึ่งถึงสิบไปเรื่อยๆครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ คือ อยากให้เขามีอะไรมากกว่านี้ ก็เช่นกิจกรรมของผม ผมคิดว่าเขาอยากให้มี กิจกรรมนอกสถานที่มากกว่านี้ครับ แล้วก็กิจกรรมนอนด้วยครับ เพราะทั้งวันผมง่วงตลอดเลย และกิจกรรมที่เขาจัดไว้ให้มันสนุกมากเลยครับ ผมก็เลยอยากให้มันมีมากกว่านี้ครับ และสุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมมีความสุขปราศจากอันตราย
ครับ
อย่ามีแก่ท่านเป็นผู้มีอายุยืนมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้มีความสุขทุกเมื่อครับ เจริญพรนะครับ
สาธุ สุดยอดกิจกรรมมีไม่ได้นะเอาไว้มันหนาวหนาวก่อนตอนนี้มันร้อน มานิมนต์ครับชั้นสี่ครับ อ้าวนิมนต์แม่ชีสาม